ยินดีต้อนรับสู่บริษัทคลาสสิคนุสตูดิโอนะครับรับผลิตสื่อโฆษณานะครับแต่ว่าตอนนี้ขายเหล็กด้วยนะฮะนี่บริษัทคลาสสิคนุสตูดิโอนะครับแซ่ช้างสันกำแพงเชียงใหม่นะฮะลูกค้าที่ดูออนไลน์แล้วยังไม่กล้าสั่งนะคือตอนนี้เราขายไปทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวพามาดูที่บริษัทนะครับทำบ้านน็อกดาวน์แล้วก็ขายกันนะครับเป็นชุดประกอบสำเร็จรูปของบ้านน็อกดาวน์เนาะแล้วก็โปรโมชั่นเดือนกรกฎานะครับลำไยฟรีนะฮะจนกว่าจะหมดต้นนะครับนี่สวัสดีครับนี่ครับมาตอนนี้กำลังจะเซตของไปส่งลูกค้านะครับทั้งหมดหกหลังนะนี่เวลาไปส่งลูกค้าก็จะแพ็คเป็นเซตแบบนี้นะครับตอนนี้มีนอร์ดิกสีขาวแล้วด้วยนะครับนอร์ดิกแบบนี้สามคูณหกจะมีสีขาวนะครับลูกค้าเอาไปทำบ้านหรือจะเอาไปต่อสองชั้นแบบนี้นะฮะใครอยากเข้ามาดูหน้างานก็ได้นะครับนี่สองชั้นข้างบนเป็นกล่องสี่คูณหกตรงนู้นเป็นจั่วสามคูณหกเดี๋ยวสินค้าใหม่เราก็จะรีวิวเป็นตัวฝ้าด้วยนะครับฝ้าสำหรับไปใส่บ้านนะครับนี่เห็นปะสีเทาหรือว่าลายไม้เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีแล้วคอยติดตามกันนะครับเข้ามาดูได้นะครับทั้งบ้านที่ประกอบแล้วก็อยู่บนรถนี่หกชุดนะครับกำลังจะไปส่งลูกค้านะครับอันนี้เป็นของโซนภาคเหนือนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่อุดหนุนมาจากทุกภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคใต้นะครับไปกันไกลถึงสงขลานะฮะแล้วก็ภาคเหนือเชียงรายนี่ก็สั่งเยอะนะครับอีสานขอนแก่นมหาสารคามนี่คือสั่งกันเยอะไปถึงอุบลราชธานีนะฮะจังหวัดตากอำเภอแม่ละมาดก็ไปนะครับตอนนี้คือเราส่งกันทั่วประเทศตะวันออกจันทบุรีระยองโอ้โหส่งกันเยอะมากไปขอบคุณมากครับผมตอนนี้นะครับมีทั้งโครงสร้างสีขาวสีดำนะครับรูปทรงต่างๆนะครับแล้วราคานะครับทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับก็จะมีข้อความอัตโนมัติเด้งนะให้เห็นราคากันนะครับผมโอเคแล้วก็ฝากติดตามสินค้าใหม่ๆที่จะเข้ามาขายโอเคขอบคุณครับผม